การตรวจราชการประเด็นนโยบายเร่งด่วนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระยะที่ 2 โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้ตั้งกลุ่มไลน์พาน้องกลับมาเรียน สพป.กาฬสินธุ์เขต 1 เพื่อเป็นวันรูมในการสื่อสารติดต่อประสานงาน ระหว่างเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในสังกัด โดยมีการประชุมเพื่อค้นหาและติดตามนักเรียนตกหล่นและออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนจำนวน 55 แห่ง เพื่อติดตามนักเรียน 99 คน การดำเนินการในระยะที่ 1 วันที่ 30 มีนาคม ถึง 14 เมษายน 2565 มีการจัดเตรียมข้อมูลนักเรียนและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานติดตาม โดยประชุมคณะกรรมการเพื่อแจ้งนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน และชี้แจงวิธีการดำเนินงาน วิธีการลงทะเบียนในเว็บไซต์ Drop Out และขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน สถานศึกษาได้ลงพื้นที่ค้นหาและติดตามนักเรียนตกหล่นและออกกลางคัน และปักหมุดในแอปพลิเคชัน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่ค้นหาและติดตามนักเรียนที่ตกหล่นและออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา แล้วรายงานผลการดำเนินงานเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือ การดำเนินการในระยะที่ 2 วันที่ 18 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม 2565 จำนวนผู้เรียนที่ตกหล่น 99 คน และกลับเข้ามาเรียนได้ 99 คน โดยจำแนกเป็นจำนวนผู้เรียนที่ได้รับการนำกลับและพัฒนาส่งต่อในระบบการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน 90 คน คิดเป็นร้อยละ 90.90 สำหรับกลุ่มนักเรียนที่ติดตามและอยู่ระหว่างการสมัครเรียนต่อกศน.มีจำนวน 1 ราย คือเด็กชายชวลิต วงศ์พรหมเมฆ โดยจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านหนองกุงกลาง และจะเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่จังหวัดจันทบุรี โดยจะพักอาศัยอยู่กับน้าสาว กลุ่มที่ไม่ประสงค์เรียนต่อ ซึ่งจบการศึกษาภาคบังคับแล้วจำนวน 8 คน โดยจะออกไปประกอบอาชีพ โครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการทบทวนโรงเรียนคุณภาพจากเดิม 31 จุด เหลือ 21 จุด 2. ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 คือโรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง ให้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการบริหารที่มีประสิทธิภาพ โดยทำความเข้าใจกับครูผู้ปกครองนักเรียน จากโรงเรียนที่จะนำนักเรียนมาเรียนรวม ความก้าวหน้าของข้อมูลการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ คือโรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง มีโรงเรียนเครือข่ายที่มาเรียนรวมกับโรงเรียนคุณภาพจำนวน 2 แห่ง ได้แก่โรงเรียนข้าวหลามชัยศรีดอนยางวิทยา และโรงเรียนน้ำจั้นราชบำรุง โรงเรียนคุณภาพได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 8 จุดเน้นดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย ได้แก่ดำเนินโครงการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน จัดทำระบบ MOE Safety Center ดำเนินงาน School Health Hero ทุกห้องเรียน ดำเนินงาน Holistic School Safety ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้ารับการอบรมด้านความปลอดภัย หลักสูตรผู้อำนวยการเล่นสำหรับครูผู้ดูแลเด็กเขตสุขภาพที่ 7 หลักสูตรเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ด้านสุขภาพ 4D ด้านระบบประกันคุณภาพ ครูและบุคลากรได้รับการอบรมให้มีความรู้ด้านการประกันคุณภาพ โดยดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำประกาศใช้มาตรฐานปี 2564 และ 2565 จัดทำคู่มือการประเมินคุณภาพตามมาตรฐาน จัดทำเครื่องมือประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนการดำเนินงาน และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาปี 2564 โดยในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนจะดำเนินงานด้านระบบประกันคุณภาพตามแผนที่วางไว้ต่อไป ด้านหลักสูตรฐานสมรรถนะ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยครูแกนนำจำนวน 5 คน เข้ารับการอบรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผลฐานสมรรถนะ แล้วขยายผลให้กับบุคลากร ครูในโรงเรียนหลักและโรงเรียนเครือข่าย ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ สื่อ ภาระงาน เครื่องมือประเมินและปรับหลักสูตรระดับปฐมวัยให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านการพัฒนาครู มีโครงการพัฒนาบุคลากรทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ อาทิเช่น อบรมครูแกนนำ การใช้แบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ อบรมโครงการ The Teacher Workshop for Teaching English Improvement วิทยากรโดยครูต่างชาติที่จัดจ้างโดยงบประมาณจากสพฐ.
อบรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning AL วิถีใหม่ อบรมหลักสูตรในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย อบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยกระบวนการ Active Learning อบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยกระบวนการ Active Learning ผ่านระบบออนไลน์เฟส 2 ตลาดนัดวังจันทร์เกษม ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบผสมผสานในรูปแบบของ Distance Learning มีทั้ง On-site On Hand On Demand ออนไลน์ และมีการจัดค่ายวิชาการ จัดค่ายเยาวชนรักพงไพร จัดค่ายโครงการ Summer English Camp โดยมีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่นใบความรู้ ใบงาน คลิปการสอน การสอนโดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในปีการศึกษา 2565 ได้วางแผนจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ Project Approach สำหรับเด็กปฐมวัย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning พัฒนาทักษะทางภาษาและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เป็นต้น ทั้งนี้เน้นความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการวัดและประเมินผล ได้จัดทำคู่มือวัดและประเมินผล คู่มือประเมินพัฒนาการ 4 ด้าน มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงที่หลากหลาย จัดทำแบบปพ.5 ด้วยโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์ รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ด้านการนิเทศกำกับติดตาม ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการนิเทศภายใน โดยมีคู่มือการนิเทศ และปฏิทินการปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังได้รับการนิเทศกำกับติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 อย่างต่อเนื่อง และได้รับการนิเทศติดตามจากสพฐ โดยดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้าน Big Data โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลที่เป็นสารสนเทศ สามารถสืบค้นได้ เช่น ข้อมูลผลการทดสอบ NP RT ONET ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน คลังข้อสอบ ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลการพัฒนางาน PA ข้อมูลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อมูลการรับทุนการศึกษา เป็นต้น โครงการความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้ดำเนินการในระยะที่ 1 ช่วงวันที่ 30 มีนาคม ถึง 14 เมษายน 2565 โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการดำเนินงานตามมาตรฐานความปลอดภัยของสถานศึกษา จำนวน 150 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 88.75 และจัดทำนวัตกรรมตามมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมด้านความปลอดภัย จำนวน 50 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 29.50 โดยสถานศึกษาทุกแห่งประชาสัมพันธ์ระบบ MOE Safety Center ไปยังคุณครูนักเรียนและผู้ปกครอง ระยะที่ 2 ช่วงวันที่ 18 เมษายน ถึง 12 พฤษภาคม 2565 ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ MOE Safety Center ในฐานะผู้รับแจ้งเหตุภายใต้หน่วยงานสปป.กาฬสินธุ์เขต 1 โดยยังไม่พบกรณีการแจ้งเหตุ จึงไม่สามารถประเมินผลการเข้าถึงระบบ MOE Safety Center ได้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้กำหนดให้โรงเรียนในสังกัดทุกโรง วิเคราะห์ความเสี่ยงตามบริบท โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน แยกประเภทความเสี่ยงตามภัยที่กำหนดในคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้ง 4 ประเภท กำหนดให้โรงเรียนรายงานแผนและนวัตกรรมด้านความปลอดภัย ภายใต้การดำเนินงานตามมาตรการ 3 ป โมเดล ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ทั้งนี้จะจัดลำดับ Best Practice ให้เป็นแบบอย่างในการดำเนินงาน และส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดทุกโรง ให้ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาปลอดภัยต่อไป โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 9 มีนาคม 2565 ในครั้งนี้ ผู้แทนธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย และสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ได้แจ้งแนวทางการดำเนินการด้านลูกหนี้ และการหักหนี้ให้ที่ประชุมได้รับทราบ และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้แต่ละหน่วยงาน ได้แจ้งให้บุคลากรในสังกัด ได้ทราบถึงแนวทางการดำเนินการหักเงิน ณ ที่จ่าย และนโยบายดอกเบี้ยของสถาบันการเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้เชิญคณะกรรมการสถานีแก้หนี้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมการประชุมในวันที่ 8 เมษายน 2565 เพื่อจัดทำมาตรการให้ความช่วยเหลือครูที่ลงทะเบียนในระบบตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูผ่านเว็บไซต์ มีผู้ลงทะเบียนผ่านระบบรวม 180 ราย จำแนกเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 103 ราย พนักงานราชการจำนวน 2 ราย ผู้รับบำนาญในสังกัดจำนวน 75 ราย ทั้งนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบดำเนินการยื่นคำขอ และจัดทำแบบบันทึกข้อมูลผู้ลงทะเบียนรายบุคคล ให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ เพื่อนำข้อมูลเข้าร่วมพิจารณา หาแนวทางแก้ไขปัญหาในระดับสถานีแก้หนี้ ซึ่งสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูให้ต่ำลงไม่เกินร้อยละ 3 และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้สอดคล้องกับสินเชื่อที่มีอัตราความเสี่ยงต่ำร้อยละ 4.5 ถึง 5.0 ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการดำเนินงานคือ ความมีวินัยของลูกหนี้ และการให้ความร่วมมือเดินหน้าแก้ไขปัญหาระหว่างสถาบันการเงิน คณะกรรมการระดับจังหวัด สถานีแก้หนี้ และหน่วยงานที่ลูกหนี้สังกัด สามารถตกลงหาแนวทางในการแก้ไขและช่วยเหลือลูกหนี้ได้